ไปติดตามทางช่องมาดามบ้านนาสวีเดนและต้อหลาพาเพลินสวีเดนแล้วก็คอยลุ้น อี พี สู้ขนาดเนาะเราเนี่ย เอาบางแล้วบางแล้ว ข้างหน้าโล่งข้างหน้าโล่ง มาเริ่มกันต่อค่ะทุกคนอุ้ยใสสวยมากนี่ เห็ดผึ้งหวานป่าสวีเดนจ้า อันนี้จะเป็นดอกแก่ใต้หมวกสีเหลืองแล้วนะคะ เราก็ไม่เก็บค่ะ โรงงานไม่เอาเห็ดไซส์นี้นะคะ เข้ามาก็หมานเลยทุกคนเอ้ย อุ้ย อ่า มีแมลงกินไปแล้วค่ะ จับขาเราก็จะรู้เลยนะคะทุกคน สำหรับคนที่เก็บเห็ดผึ้งอยู่แล้วอ่ะ จะรู้ค่ะ งามมากทุกคน ดูนี่ดูนี่ป๊าด เห็ดแม่ลูกค่ะ สวยงามมาก แต่เราโอ๊ยไม่เอานะคะ ขาเล็กค่ะ แน่มันงามมากถ้าไซส์นี้นะ อดใจไม่อยู่ วันจะเลือกกินแต่ไซส์นี้นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเจอดอกใหญ่เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมค่ะ บรรยากาศในป่าเห็ดสวีเดนนะคะทุกคน เราเข้าได้ทุกป่าเก็บได้ทุกป่าสำหรับเห็ดและบลูเบอรี่นะคะ ห้ามหักต้นไม้ ตัดกิ่งไม้ ตัดกิ่งบลูเบอรี่อย่างเดียวค่ะ นอกนั้นจะเก็บเก็บได้เลย เก็บโหลด เก็บโหลด ส่วนของเราเก็บขายนะคะ โรงงานที่นี่ซื้อเห็ดแบบ คัดแค่ใต้หมวก ห้ามเป็นสีเหลืองค่ะ นอกนั้นนะคะ ซื้อทุกดอกแบบไม่ต้องตัดขาจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดน วันก็อยู่กับต้อหลาพาเพลินสวีเดนในป่าเห็ดผึ้งต่างแดนอีกครั้งนะคะ ก็ต่างคนต่างแยกกันเก็บ คลิปนี้จะได้มากน้อยแค่ไหนติดตามรับชม ไม่รู้ว่าจะมีกี่ อี พี แต่ อี พี สุดท้ายพาไปขายที่โรงงานรับซื้อค่ะ จะดีใจมากเวลาเห็นเห็ดเหลืองทุกคนนะ ส่วนราคาเห็ดเหลืองปีนี้นะคะ สวยงามอลังการมากเลย เรามาเก็บเห็ดผึ้งนะคะ โซนนี้จะเป็นป่าเห็ดผึ้ง แต่ถ้ามีเห็ดเหลือง คือว่าถือว่าเป็นโบนัสค่ะทุกคน กำลังตะมุตะมิทุกคน วันนี้ฝนตกด้วยนะคะ แต่ว่า คราวที่แล้วเมื่อวานวันว่าวันจะมา เราจะมากันเป็นรอบสุดท้ายทุกคน ปรากฏว่า ใจมันเรียกร้องมากเลย เก็บเห็ดผึ้งมันสนุกมากค่ะ แล้วมันก็เก็บขายได้เลยน่ะ มันไม่ต้องคัดเยอะนะคะทุกคน เราก็เลยตกลงกันว่าวันนี้เรามาอีกครั้ง มันเป็นป่าไกลบ้านค่ะ มาบ่อยๆไม่ได้ และต่อจากนี้นะคะ ต้อลาพาเพลินสวีเดน ก็กลับไปทำงานตามปกติค่ะ ส่วนวันก็ ปั่นจักรยานเก็บ เห็ดเหลืองแถวบ้านนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้วันด้วยจ้า เพิ่งแบบ ผุดมา จากดินเลยค่ะทุกคนจ๋า อุ้ย โดนหัวหักอีกแล้วค่ะ เฮ้ย ตรงคอของเห็ดนะคะ มันจะเป็น ก้านสั้นๆค่ะ ถ้าเราไม่ระวังนะคะ แล้วก็วิถียูทูบเบอร์นะคะทุกคน เก็บเห็ดมือเดียว หิ้วตะกร้ามือหนึ่งนะคะ เสียดายอ่ะ อือหือลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อ เก็บเห็ดเหลืองค่ะ มันเกิดตามเนินดินทุกคน อุ้ย มันเป็น เนินดินที่เขาปลูกต้นสนนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันให้ดู มันก็จะมี ตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำเราก็ มองเดินมองหา ซ้ายทีขวาทีค่ะ แต่ป่านี้เป็นป่าเห็ดผึ้งจ้า ดอกนี้สวยด้วยสง่า อุ้ย สองดอกทุกคน เอาดอกแรกกันจ้า อุ้ยสามดอกค่ะทุกคนเนี่ย ต้องเดินอ้อมไปอ้อมมาจริงๆ สวยมาก อืม ตุมูติมีค่ะ แบบนี้หวานกรอบอร่อยค่ะ อีกหนึ่งดอกทุกคน เริ่มต้นของเราวันนี้นะคะ ฝนเริ่มเปียกเห็ดแล้วค่ะทุกคน มันจะเริ่มเปียกคนด้วยนะคะเนี่ย อืม ขาเหลืองค่ะ คิดว่าไม่เหลือง อันนี้ไม่ได้แล้วนะคะ ป่านี้เห็ดบานเยอะมากเลยค่ะทุกคน เหมือนไม่เคยมีคนเข้ามาเก็บเลยค่ะ เห็ดเห็ดบานเห็ดแก่เยอะมาก เพิ่งโผล่มาแบบนี้คือสวยฟินค่ะทุกคน โอ้ งามมาก ลุ้นว่าเนี่ยขาสีเหลือง เหมือนเราจะเจอเห็ดมันปูสวยๆค่ะ อุ๊ย ตรงนี้คือ บานแล้วด้วยนะ มีรอยกวางเหยียบนะคะ สวยมาก ดอกนี้สวยมากค่ะทุกคน เจอเห็ดมันปูอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ ดอกนี้ สวย ทรงสวยสมบูรณ์มาก ทรงค็อกเทลค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ มองเห็นตะไกลเลยทุกคน อุ้ยนู่นก็นู่นดอกหนึ่ง มีสองดอกนะคะ ทรงสวยมากๆเลย สามค่ะทุกคน โอ้ย <laughs> กิ่งไม้ค่ะ เป็นป่าที่เขา ตัดทำความสะอาดนะคะ มันจะมีกิ่งไม้เกะกะแบบนี้ค่ะ ดอก โอ้ย ดอกมัน ดูใหญ่หน่อยค่ะ มันต้องเช็ค มันมีไอ้เนี่ย ใต้หมวก เก็บไปก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ต้อฟาดค่ะ คลิปเมื่อวานที่ทุกคนชมนะคะ วันเลือกเก็บแต่สวยๆเลยทุกคน อันไม่สวยอ่ะ ที่คิดว่าตัวเองว่าไม่สวยอ่ะ ดอกใหญ่นิดนึงมันก็ไม่เก็บค่ะ ปรากฏว่าเขาซื้อ เนี่ยแบบนี้เขาซื้อนะคะ เป็นเห็ดเกรดบีค่ะ เนี่ย <laughs> เมื่อวานไม่เก็บเลย ใครที่ได้ดู สามสี่ คลิป ก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อวานไม่เก็บเลยสู ดอกนี้มองเห็นขาแต่ไกลเลยค่ะ เริ่มหนักแล้วค่ะทุกคน นี่ ใกล้จะเต็มตะกร้าแล้วนะคะ เกรดบีได้อยู่ค่ะ ก็เดินวนไปวนมา เพราะว่าวันจะมองไกลๆทุกคน แล้วก็วิ่งตามเห็ดไปเรื่อยๆค่ะ ดูค่ะ เก็บเห็ดตากฝนวันนี้ แล้วก็พอมองมาก็เจอค่ะ เหมือนวิ่งวนอยู่ตรงนี้ <laughs> ตื่นเต้น สวยมาก ดอกใหญ่เนี่ย ไม่น่ารอดด้วยนี่ นี่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ไม่น่ารอดค่ะ แต่ว่า ดอกเล็กได้นะคะ ขึ้นเป็นคู่เต็มป่าเลยทุกคน อืม เหลืองแล้วค่ะ ต้องไปลุ้นอีกทีนะคะ ว่าเขาจะเอาไหม ขอมาเก็บเห็ดผึ้งขาลายก่อนเลย โอ้ทุกคนเอ้ย ป่านี้ ไซส์ยักษ์เบิ่มมาก โพดโผทุกคน คือดอกอะไรจะมาใหญ่ขนาดนี้เนี่ย โอ้ย ใหญ่ขนาดนี้เลย โอ้ย เหลืองแล้วค่ะ เหลืองมากเลย อันนี้ได้ อันนี้ได้ โอ้ย นี่ ใบไม้ปิดอยู่ทุกคน นี่แหละค่ะ ดอกที่เราจะมองไม่เห็น เป็นไซส์สวยมากๆเลย หัวเห็นหัวเล็กๆ ดู อันนี้คือแก่นะคะ ดูเห็ดผึ้งขาลายดอกนี้ ทุกคนเอ้ย ดอกใหญ่มาก นี่อย่างเนี่ย ป๊าด เห็นกบฝรั่งทุกคน กระโดดตัดหน้า ขอขมาขออภัยนะจ๊ะ เก็บเห็ดกันต่อจ้า เห็นสองดอกนี้สวยมากทุกคน นี่ ป๊าด เราดู ตะกร้าเห็ดวันค่ะ เริ่มตะกร้าที่สองของเราค่ะทุกคน ดอกที่หนึ่งตะกร้าที่สองนะคะ ได้ดอกสวยมาก กับ เก็บเห็ดผึ้งหวาน ป่าไกลบ้านกับมาดามบ้านนาสวีเดนและต้อหลาพาเพลินค่ะ วันเห็นเห็ดอยู่ฝั่งนี้ ลุ้นไปด้วยกันค่ะทุกคน เห็นเป็นกลุ่มเลย แต่จะ แต่จะรอดไหมแค่นั้นเองค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย เห็ดมันก็จะ มีหนอนแมลงกินบ่อย กินเร็วค่ะ เนี่ย เห็ดวันสองวันนะคะทุกคน ฉันจะได้ไซส์นี้เลย เนี่ยค่ะ เป็น family เลยนะคะ อืม ได้ทุกดอกค่ะ คิดว่านะ สี่ดอกเลยทุกคนนะ สวยมาก อืม ได้ได้ คลิปนี้เก็บเห็ดตากฝนนะคะทุกคน แต่ว่าฝนไม่หนักมาก เพราะว่าเราอยู่ใต้ป่า แต่เห็ดคือสวยมาก วันใส่เสื้อกันฝนมาอยู่นะคะ ป้าๆแม่ๆ ดูดอกนี้จ้าทุกคน อืม ดูเอ้า เห็ดผึ้งสวีเดน ดูค่ะ เริ่มตะกร้ามีแต่ดอกสวยๆ อุ้ย เหมือนมันเป็นฝ้านะคะ ไม่เอาจ้าแล้วก็นั่งเมื่อกี้นะคะ มองเห็นไกลๆตรงนี้อีก โอ้ยทุกคนมันขึ้นเป็นกลุ่มแบบนี้จริงๆค่ะ ทุกคนจ๋าดอกนี้อยู่ใต้ต้นบลูเบอรี่ค่ะอืม อันนี้ดอกเหลือง เอาไว้ให้เป็นเชื้อในป่าต่อไปค่ะ นี่ อันนี้ก็เหลือง โอ้ย แต่ขาแข็งมาก เอาไปกินเองก็ได้จ้ะ มันเกิดตรงกิ่งไม้นะคะ ลักษณะนี้คือเขาตัดป่าค่ะทุกคน เขาทำความสะอาดป่านะคะ แล้วมันจะมีกิ่งไม้ที่เป็นกิ่งก้านของต้นสนนะคะ เขาจะตัดลงเพื่อให้ต้นสนมันเป็นลำต้นที่สูงสูงยาวๆสวยๆ ตามสเปคไม้นะคะ อุ้ยนี่ดอกหนึ่งมองไม่เห็น มันก็เลยจะเดินยากนิดนึงค่ะ แต่ป่าแบบนี้แหละเห็ดจะเยอะ เพราะว่ามันได้ปุ๋ยเยอะค่ะทุกคน เราก็ไปต่อค่ะ โอ้ดูดอกนี้ว้าว นี่อย่างเนี่ย คืองามแท้ ว้าวทุกคนเลย งามอย่างนี้ก็ต้องเป็นพระเอกของช่องนะคะ ป๊าด โห งามที่สุดเลยค่ะ แล้วก็เกิดอยู่แบบทำเลที่สวยงามมาก กลุ่มสองสามดอกตรงนี้นะคะ งามมากค่ะทุกคน วันน่ะเก็บเห็ดขายทั้งวันและต้อหลาพาเพลินสวีเดนนะคะ เรียกว่าวันเราไม่ค่อยได้โชว์เห็ดให้ทุกคนได้เห็นชัดๆ เพราะว่า มันต้องมาเร็วไปเร็วมากๆเลยค่ะทุกคน จะตั้งกล้องมาชื่นชมทีละดอกไม่ไหวเลย เราไปชื่นชมกันทีละท้ายรถเต็มท้ายรถประมาณนั้นนะคะ นี่ตะกร้าที่สองของเราค่ะ เดินขึ้นเดินลงโดดโดดขึ้นโดดลงเขาทุกคน เห็ดล้นป่าจริงๆโอ้ยสวยด้วย คุ้มไหม เดินลงมาจากยอดเขาเมื่อกี้ เพื่อหนึ่งดอกเนี่ยนะคะ วันเห็นถังของต้อลาพาเพลิน เอาต้อฉันกำลังนินทาเธอในคลิป จบแล้วบ่ เต็มหนึ่งถังค่ะทุกคน แล้วก็เจอแกพอดีนะคะ โอ้ยกำลังนินทาน่ะ นางเก็บเห็ดอยู่ค่ะ และนางก็กำลังถ่ายคลิปนางไม่คุยกับเรา เราจะเดินออกจากป่านี้กันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอาเห็ด รอบแรก ไปใส่รถค่ะ สวยมาก
มันป้าแรกตอนรถจอดทุกคนก็เลยขี่ม้ามึง ขี่ม้ามึง โอ้ยทุกคนหาแล้วนี่มันใกล้กันหรือว่ามันอยู่
อืมโอเคอยู่จ้ะ
มันโอเคอยู่
นี่วันเห็นเห็ดเหลือง
หาเก็บเอาเลยเจ้า
นี่ มันปูมันปู เราโอเคอยู่
เป็นทรงหาบๆแล้วเหลือง
เริ่มก็ เริ่มก็สวยเลยทุกคน ป่าแรก เอ้ย เห็ดดอกแรกของป่าใหม่จ้า แล้วก็มาได้ เห็ด โอ้ยไม่เอาเนาะ เอาดอก โอ้ยไม่เอาค่ะทุกคน เห็ดผึ้งขาลายค่ะ สวยเลือกได้จ้าวันนี้ แบบนี้เอาค่ะทุกคน นี่ เนี่ยนะ โอ้ย สองดอก เหมือนที่วันบอกว่าวันน่าจะกินได้แต่ไซส์แบบนี้ค่ะ สำหรับเห็ดผึ้งขาลายนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้จะวางวิธีการต้ม ทำยังไงให้ขามันไม่ดำ ขาวสวยน่ากินค่ะ รสชาติเหมือนปลาหมึกกรอบค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานป่าสวีเดนจ้า คลิปนี้เก็บเห็ด เน้นเก็บขาย เก็บเร็ว และสรุป อี พี สุดท้ายว่าขายได้เท่าไหร่และบรรยากาศในโรงงานนะคะ ขึ้นตรงทางเกวียนค่ะ ทางที่เขาเข้าไปสำรวจป่า สวยมากเลย สามดอกค่ะ เริ่มเจอเยอะขึ้นค่ะทุกคน เรามาถึงป่าที่สองกันแล้วนะคะ สวยมากเลย มาเจอเห็ดหลินจือสวยมากค่ะ เลยแวะทำคลิปให้ชมนะคะ เห็ดหลินจือธรรมชาติจากป่าสวีเดนค่ะ ทุกคนคะ ปิดป่าที่หนึ่งของวันด้วยสองตะกร้าที่ผลงานเห็ด สวยฟินมากๆเลยค่ะ ยังไงวันก็ฝากกดติดตามกด subscribe ทั้งช่องวันและต้อลาพาเพลินสวีเดน แล้วก็ไปลุ้นป่าที่สองของวันนี้กันจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า